ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีครับผมผมกับไอ้ก้าวนะครับผมหรือว่าสมคิด ปะวันนังนะครับ เจ้าของฟาร์มนะครับ โชคยูริเจริญฟาร์มครับผมอยู่บ้าน หนองบัวนะครับตำบลโนนราษีหมู่ที่แปดนะครับผม
ครับว่าเขานี่ซื้อหยังครับพี่
งัวนี่ซื้อแลมโบ้ครับผม
ครับ
คือแลมโบ้หรือว่าเจ้า พี ไอ เอ ศูนย์สามครับผม
ครับสายเลือดยังครับ
สายเลือด ฟอร์นิดอตครับผมพอมันกับเลือดลอยครับผม เป็นงัวนอก
อายุหลายปานใดแล้ว
อายุตอนนี้เพิ่นอยู่ประมาณเพิ่นอยู่สองปีกับสองเดือนครับผม
มื้อนี้ก็เฮ็ดมาถ่ายใบผสมนะครับเนาะ
แมนครับผม
ครับ
เปิด
เอ่อเปิดบริการได้ไหมครับพี่นี่
บริการทางผมสิบริการนะครับทับตัวละพันหนึ่ง นะครับตัวละพัน แล้วก็อยู่ในพื้นที่นะครับผมแต่ว่านอกพื้นที่ก็ที่มีค่าน้ำมูกน้ำมันจักหน่อยนะครับร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปครับ
เป็นการผสมจริงนะครับช่วงนี้
ครับผมรับผสมจริงเท่านั้นนะครับผม
ในอนาคตก็บ่แน่อาจจะมีน้ำเชื้อนะครับ
ครับในอนาคตต่อไปกับบ่แน่อาจจะมีน้ำเชื้อนะครับผม แล้วก็
สำหรับพี่น้องอยากที่สนใจอยากใช้บริการนี่เฮาอยู่ไสครับฟาร์มเฮา
ฟาร์มเฮาอยู่ อำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมแล้วก็ ตำบลโนนราษีนะครับผมบ้านหนองบัวบ้านเลขที่ บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกนะครับหมู่ที่แปดนะครับผม
ครับขอเบอร์โทรหนะครับพี่
เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ศูนย์สองห้า แปดหนึ่งเก้าหนึ่งครับผมติดต่อได้นะครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ